ฝันขอนสิแจ้งว่าจังไดนะ ฝันขอนสิแจ้งว่าจังไดฝันขอนสิแจ้ง
ฝันขอนสิแจ้ง
ว่า
09อ่ะ
ฝันว่าจังได
ฝันว่าผู้ชายมาฮ้องบอก
ผู้ชายมาฮ้องบอก
ถามว่าเลขออกแล้ว09ถืกบ่ ก็เลยไปเบิ่งของเจ้าของก็เลยถืกอยู่จ้าถืกใบหนึ่ง
ฝันว่าผู้ชายมาฮ้องบอกถาม
จ้า
ว่าเลขออกตัวใด เลขออกแล้ว
จ้าออกแล้ว
เลขออกตัวใด 09
ถืกบ่
ถืกบ่ถืกตัวใดล่ะ
ในฝันก็เลยถืกบอกเพิ่นว่าถืกใบหนึ่ง
ถืกใบหนึ่งเสียดายเนาะเอาน่ะตีผิดมึงหั่น
เอาอยู่ในคอมเมนต์แรกเป็นของผู้ใดวะเนี่ย
ที่เขามันตีงวดนั่นก็ตี77 เขาคือบ่ตี 78เออ
ที่เขาเมน 78
เอายัง
งูกับปลากับ7กับ8เลย
เนี่ย
เขาก็ตี77เสยเฮ้ยเสียดาย เอา ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับ เจ๊ดอกไม้งวดมึงหันล้ำผิด
ลำผิดนิดหน่อย
ล้ำผิดนิดหน่อย
ล้ำผิด
เออ
ตีผิด
ตีผิด
ฝันถืกแต่ว่าตีผิด
เออฝันถืกก็ตีผิดฝันปลากับงูติ
ปลาขาวสีเขียวตัวบักใหญ่แม่ไข่
เออ เออแล้วตี77มันออก87เอาบ่เป็นหยังผิดแล้วก็ผิดตัวเนาะ
ผิดแล้วก็ผิดยอมรับผิด
มันผิดแล้วมันเห็นถืกจังไดยังออกก็ตีง่ายๆเด้อเนาะ
จ้า
ครับ เอางวดสิมานี่เป็นจังไดฝันจังไดบ่
กะฝันอยู่จ้าฝันแต่วันนี้ก็จุดธูปวันลอยกระทงค่ะตั้งหากเลขศาล
อันเลขจุดธูปต่างหากบ่
จ้า
ฝันจังไดครับในความฝัน
ฝันขอนสิแจ้งคือเก่า
ฝันขอนสิแจ้งอีกแล้ว
ฝันซ้ำ
นั่นฝันซ้ำอีกแล้วฝันซ้ำเศร้าอีกแล้ว
ฝันซ้ำเศร้ามันก็เฉียด
ฝันซ้ำเศร้ามันมักหมานเนี่ยเนาะเอาเจ๊ดอกไม้ฝันซ้ำเศร้าก่อนแล้วพี่น้องเด้อ
จ้า
ฝันจังไดล่ะครับ
ฝันว่ามีผู้ชายคนหนึ่งมาฮ้องถามว่า เลขออกแล้ว ถืกเลขบ่เลขออก09ก็เลยในความฝันก็เลยบอกคนว่าถืกอยู่ใบหนึ่งจ้า
ในความฝันฝันขอนสิแจ้ง
จ้า
ฝันว่ามีผู้ชาย
ผู้ชายผู้หนึ่งฮ้องมาถามเลยฮ้องเรียน
ผู้ชายผู้หนึ่ง
จ้า
มาฮ้องถาม
ถาม
ถามว่า
เลขออกแล้ว09ถืกบ่
เลขออกแล้ว09
จ้า
ถืกบ่เจ๊ดอกไม้ว่าจังได
ก็เลยว่าถืกอยู่ถืกใบหนึ่ง
ถืกอยู่ถืกใบหนึ่ง
ถืกใบเดียว
โอ้ถืกแค่ใบเดียวหนึ่งพี่น้อง
จ้า
ในความฝัน
ในความฝัน
ในความฝัน แต่เรื่องจริงกะ
ในเรื่องจริงเด้อ
เรื่องจริงสิซื้อใบหนึ่งอยู่
อ๋อซื้อไว้แล้วใบเดียว
จ้าซื้อในลอตเตอรี่พัดของคุณน็อตเนี่ย
เนี่ย
ซื้อหน่อย
อ๋อครับ
ถ้ามันออก09มา
6 ล้านก็ยังดีจ้า
เออเนาะบ่โลภหลายนักเนาะ
หนึ่งเลยบ่เอา
ครับบ่โลภหลาย
แล้ววันนี้ก็วันลอยกระทงเลยจุดไหว้ศาลจ้า
อืม
ได้แค่สองตัวหนึ่งไหมสามตัวบ่ได้
อ้าวเป็นหยัง
บ่รู้เห็นมีแค่สองตัวจ้ะสงสัยมันบอกเลขลาง
ในเลข ในเลขธูปมันนะ เห็นแค่สองตัว
<laughs> จ้ะ
เห็นตัวใดล่ะครับ
47จ้ะ ได้
47
47
อันนี้คือเลขธูปจุดขอกับอยุสานนี่บ่
แม่นจ้ะ
ได้47
ได้47
เอา ทั้งความฝันทั้ง เลขจุดธูป
ในความฝันนี่ 09เนาะแต่ว่าแต่ของซื้อจริงอ่ะ109
โอ้ซื้อจริง109
จ้ะเป็นเลขบนซะคนนี้
โอ้เป็นบนซะ109 47เป็นล่างมันบ่
จ้ะมันได้แค่สองตัวหนึ่งแหม
เอา 109
200 กระทง
เขียน 109เลยเนาะ
กับ 47ความฝันของเจ๊ดอกไม้
จ้ะ
109
ได้ใบเดียว40ไอ้490 109คนนั้นในหั่นน่ะ ซื้อไว้นะแต่ว่าในความฝันนั่นคือเพิ่นถามว่า09ซื่อๆ
มาตีความฝันไหมซะ เราสิตีผิดอีกเด้ เออมาตีความฝันไหม
มันสิบ่เป็น06ติ
มาตีความฝันไหม
แต่ว่าเอาและล่ะนี่109ตัวนี้
ฝันว่าผู้ชายมาฮ้องบอก
ผู้ชายน้ำหยัง
ห้า
ผู้ชายนี่ เห็นเพิ่นว่าเป็นตัว
บ่เห็นจ้ามีแต่เสียงมา
มีแต่เสียงซื่อๆนะ เสียงนี่
มันมีแต่เสียงบ่เห็น
คล้ายๆนี่เสียงเป็นคนไว้กลางคนว่า
กลางๆคนจ้ะ
ไว้กลางคนไม่เฒ่า
บ่เฒ่าดอก
อ๋อ นี่แหล้ว เอาพี่น้อง
ฝันก็จำดีๆดอกแต่ว่าคือบ่ถูกล่ะ มักเฉียด
นี่แหละ
ตีบ่ถึงก็ซื้อ
ตีเบิ่ง
อันนี้ผู้ชาย
ผู้ชายน้ำ
น้ำหา
ผู้ชายน้ำหา
ห้าน้ำหก
ฉันตีแต่หาแต่ใดเสร็จแล้ว
ฮะ น้ำห้าบ่
จ้า ผู้หญิงน้ำซีผู้ชายน้ำหาเป็นสิไหม
นี่บางคน
ตีแต่แบบนี้
ก็ตีหกเนาะ
แมนคนละลัทธิ
คนละลัทธิคนละแต่คนฝัน
จ้า
สั้นๆเถอะ เอา
เอาเป็น109กับ
อ๋อ102 109นั่นเป็นอันนั้นอันเพิ่นซื้อลอตเตอรี่
509
มันแม่นเลขความฝัน
เขียนแล้ว
เอา
บอกฉันบอกว่าเลยตีในฝันหัน09แต่ว่าอันเรื่องจริงอย่างของซื้อ109เลยบอกแล้วนะ
อ๋อเรื่องจริงเราไปซื้อลอตเตอรี่เนี่ย 109
ในใบหนึ่งในใบเดียว
เพราะว่ามีใบเดียว
6 ล้านก็เอาละ
6 ล้านโอ้
บัดนี้ความฝันตีเป็น
ความฝัน
509
ฝันแล้วแต่ละจ้ะแต่ว่าฉันก็มักของเจ้าของไปแล้ว109ไปได้แล้ว ผู้ชายกับผู้เดียวยี่แล้ว
อืมใช่ผู้เดียว
คนเดียว
คนเดียว
ตีง่ายขนาดเด้ตีเลยเหรอ
เอา109กับ
509ละ
เอาห้าบ่
แล้วจะเอาหาให้เอาหก
09 ห้า
ฮะ
บ่มักหกจักเทียฉันมักแต่หาได้ขั้นเป็นฝันเห็นผู้ชายอ่ะ
อ๋อ
ตีแต่หา
เขียนแล้วห้า
อืม
เขียนวางไว้ได้นี่
<laughs> ฝันทง
เออฝันทงนั่นบ่
มันออก06 09ซะยุ่งซะละเนาะ
ยงไงเต้โอ้6กับ9เพิ่นก็ทดแทนกันได้
แต่ว่าบางหันฉันไปอุดรมา ถามพอว่าสบาย
อืม
กันลงคลิปอยู่หมู่ใดก็แชร์กันอยู่
อืม
ถามพอ เลยบอกถามว่าเลขออกตัวใดพอนะ
อืม
แล้วบ่สบายแล้วหลงหลงลืมลืมแล้ว แล้วก็เลยบอกว่า 978
งวดที่แล้วบ่
จ้ามันก็ออก98กับ
เก็บ87
กระถือทั้งสอง
คือทั้งบนทั้งล่างตัวนั้น
แต่ว่าลูกบ่มีดวง
เนี่ย
ลูกถามพอเล่นๆซื่อๆแต่ลงคลิป
เด้
ก็เลยบ่ได้จ้า
คือว่าขับรถไปถามเราอีกเนี่ยซั่น
รอบนี้เราบอก อีแม่ซื้อ609กับ606
อ๋อ
จ้า อันเลยโทรไปง้อนะพ่อบอกไม่แน่บอกลูกไม่แน่ให้เดี๋ยววันนี้ลูกถือลุยบึ้นไปแท้ก็เลยวาจั่งซี้
ตรงกับเลขเฮาซั่นน่ะ
บ่บอกละ อยู่น้ำแม่มึงนั่นล่ะแล้วบอกแบบนี้ อีแม่ก็เลยบอกว่าเขียวแม่ซื้อคักมื้อเช้าเนี่ย609กับ606แล้วบอกนะ
อืม
เอาเขียนตัวกันไว้หน่อยนึง
เดี๋ยวฉันสิเปิดให้เบิ่งดอกก่อนนะ
เฮาเขียนอีกแล้วเฮาเขียนอีกสุดท้ายเต็มหน้ากระดาษคือเก่า
บัว
แต่ว่ามันก็อยู่ในอีหลอบเดียวกันที่
เอาอันนี้
ฉันฝันอยู่09กับ06อยู่เด้
อืม
509 109 509แล้วก็
อืม
609
มาแค่สองตัวแขนๆนั่นอย่าบอก
ย้ายไปย้ายมาเต็มหน้ากระดาษเนาะ
บอกว่าต้องย้ายหรอกให้มันไปนั่นหรอ เอาอันเลขจุดทูปได้
จ้ะ แต่ว่าพอบอกโซ่คักอีหลีเด้แต่ว่า ผู้ถือก็สิถืออยู่ล่ะ
เอาของเราไว้จะ
เขาก็คอมเมนต์มาอยู่
หางก็ได้ตัวกระสันเราบอกอีหยัง
609
609
กับ606ซ้ำนั่นล่ะ
อืม
ก็บ่ได้หลายจ้ะเขียนของลับก็ได้
เดี๋ยวค่อยเอา เอาตั้งหาก
เลขกันจุดทูปได้ตัวใดก่อน
47จ้ะสองตัวแขนๆ
47เม็ดเดียว
จ้ะ
อะไรจะ
ลีลาจัง
ไม่ไรจะให้ดูเขียนมาตั้งแต่แล้วพี่น้องหัวแต่เขียนแล้วเอาเขียนแล้วก็ให้เบิ้งปั๊บเลยล่ะนั่นเนาะ
บางคนก็ใจอ่อนเด้อ
แม่น
3ตัวก็109 509 2ตัว47อันนี้จุดทูปอยู่
09คือว่าเขียนให้เรานั่นน่ะ09นั่น
ไป
09ตัดเอาค่ะ
09เขียนโลดน่ะเดี๋ยวเพิ่นสิบ่ตัดอีก
เขียนอีกตัวหนึงเดี๋ยวฮะบ่ตัดอีกก็ถือว่า
มา เออ
เรื่องมากสิว่าอีกอะเตี้ย
บ่ได้ ตัดเลขเก่งก็ถือว่าอีกเนาะ
น่ะ
ก็เด่นๆน่ะ09ความฝัน จุดทูบได้47นั่นแหละ2ตัว3ตัวกับ109กับ509ไปตัดเอา ไม่ได้หลายตัว ของเจ๊ดอกไม้ เลขความฝัน ฝันแม่น ตีให้แม่นๆเด้อ
อืม
หรือว่า FC จะไปตีเป็นตัวอื่นก็ลองตีเบิ่งเนาะความฝันก็ซ้ำนั่นมี
อืม
จ้ะ
ซ้ำนั่น
ลัทธิไผลัทธิมันจ้ะ
ครับผมโอเคครับ
จ้ะ
สำหรับความฝันของเจ๊ดอกไม้นะครับผม พี่น้องเอาไปพิเคราะห์พิจารณานะครับขอบคุณเจ๊ดอกไม้มากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ